สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PingPongReview เหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว 5 ลูกปิงปอง 5 ยี่ห้อที่ตีสนุกครับ เหมือนเดิมครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าการรีวิวของผมในครั้งนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับความรู้สึกหรือความคิดเห็นของท่านผู้ชมก็ได้ เพราะแต่ละคนก็จะมีความรู้สึกหรือความชอบที่แตกต่างกันออกไปครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอเรียงลำดับตามความชอบของผมนะครับ ทุกยี่ห้อที่ผมเอามาโชว์ในวันนี้ ผมได้ตีดูแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าลูกกลมไม่เบี้ยว แล้วก็ตีสนุกครับ ลำดับที่ 5 sanwei ABS HD 3 Star 40 Plus นะครับ สำหรับลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ครับ sanwei ABS HD นะครับ 40 Plus นะครับสำหรับราคา 1 กล่องนะครับ 1 กล่องเนี่ยจะมีอยู่ 3 ลูก ราคา 90 บาทครับ เฉลี่ยลูกละ 30 บาท สำหรับราคาในเมืองนอกนะครับ ผมค้นเจอนะครับ กล่องละ 7.99 ดอลลาร์ครับ หรือตกลูกละ 2.66 ดอลลาร์ครับ ถือเป็นลูกปิงปองที่กลมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เอาไปตีเล่นได้สบายนะครับ ถือว่าคุ้มค่าราคานะครับ ลำดับที่ 4 joola Prime 3 Star 40 Plus นะครับ เราไปดูลูกกันนะครับ ลูกกลมนะครับ ลูก joola เนี่ยกลมนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องลูกเบี้ยวนะครับ สำหรับราคา 1 กล่อง 3 ลูกนะครับ ราคา 150 บาท เฉลี่ยลูกละ 50 บาทครับ สำหรับ ราคาเมืองนอกครับ ผมค้นเจอประมาณกล่องละ 7.95 นะครับ ดอลลาร์ หรือตกลูกละ 2.65 ดอลลาร์ครับ ต่อไปครับ ลำดับที่ 3 Butterfly T Star R 40 Plus ครับ น้ำหนักลูกดีครับ ผิวเนียนละเอียดนะครับ ผิวของลูกเนียนละเอียด สำหรับราคา 1 กล่องมี 3 ลูก ราคา 169 บาทครับ เฉลี่ยลูกละ 56 บาท สำหรับราคาเมืองนอกผมค้นเจอนะครับ กล่องละ 8.99 ดอลลาร์ หรือตกลูกละ 3 ดอลลาร์ครับ ลำดับที่ 2 DHS T Star DJ 40 Plus WTT ครับ ลูกนี้ตีมันตีสนุกนะครับ สำหรับราคา 1 กล่อง จะมี 6 ลูก ราคา 240 บาทครับ เฉลี่ยลูกละ 40 บาท สำหรับราคาเมืองนอกที่ผมค้นเจอนะครับ ประมาณกล่องละ 13.54 ดอลลาร์ หรือตกลูกละ 2.26 ดอลลาร์ครับ ก็ลูกนี้เป็นลูกหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ ลำดับที่ 1 nittaku T-Star Premium 40 Plus ครับ ผมชอบที่สุดนะครับ น้ำหนักลูกดีครับ ลูกกลมดิกนะครับ มีความทนทาน ใช้ได้นาน สำหรับราคา 1 กล่องมี 3 ลูก ราคา 210 บาท เฉลี่ยลูกละ 70 บาทครับ สำหรับราคาเมืองนอกนะครับที่ผมค้นเจอ กล่องละ 6.81 ดอลลาร์นะครับ หรือตกลูกละ 2.27 ดอลลาร์ครับ โอเคครับ ไม่ใช่ว่าลูกปิงปองอื่นๆนะครับที่ไม่ได้เอามาโชว์จะไม่ดีนะครับ แต่ผมเลือกมาเฉพาะลูกที่ผมเคยตีเท่านั้นครับ ยังมีลูกปิงปองอื่นๆที่ดีอีกมากนะครับ แต่ผมยังไม่เคยตีก็เลยไม่ได้เอามารีวิวครับ โอเคครับ PingpongReview ในวันนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ